สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำ สี่ ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า Lda เกียร์ออโต้นะครับ โปรโมชั่นดาวน์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ห้าหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้าง สี่ ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า Lda เกียร์ออโต้นะครับ โปรดาวน์ ห้าหมื่นเก้าพัน แต่งให้สวยๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อนะครับ ที อี สามเจ็ด ก้านยกนะครับ น็อตล้อสีครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ ยาง สองหกห้า หกสิบทับสิบแปด นะครับ แต่งให้สวยๆเลย คันนี้ลูกค้าเอากระบะไลเนอร์นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะไลเนอร์ หรือ เบาะหนังหรือดิฟฟี่นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่งให้สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเบาะหนังแบบนี้ก็ได้นะครับ
เอ่อคำถามกฎหมายมากเลย ท่านก็สามารถกลั่นกรองทุกเรื่องเป็นคำถามกฎหมายได้เลย
แต่งให้สวยๆเลยนะครับ สนใจ สี่ ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า Lda เกียร์ออโต้สีเทาโปรโมชั่นดาวน์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รบกวนกดมุมขวาล่างนะครับ จะมียอดผ่อนแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ รบกวนกดถูกใจกดแชร์แล้วกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ